สวัสดีครับ หลวงปุ้มมาแล้วครับ ก็ยังคง work from home อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ก็ จะมา สาธิตวิธีการ ซ่อมรองเท้าเป็นรองเท้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นชัดๆนะครับ ที่เสียหายนี่ก็คืออันนี้นะครับ ขาด แต่ลูกค้านี่ประสงค์จะให้ซ่อมทั้งหมดเลยนะครับ มีข้างหน้านี่ก็สีด้วยนะครับที่เห็นนี่นี่ครับนี่ขาดนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับนี่ส่วนที่เสียหายนะครับคือสายตัวนี้ขาดนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้ ที่เห็นนี่ก็คือ นะครับหลุดนะครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่เห็นชัดนะครับ นี่นะฮะ นี่เราจะเริ่มทำการ ทากาวก่อนนะอัดกาวเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ติดกาวรอไว้นะครับ ส่วนอันนี้ เนี่ยเราจะมาเย็บกันก่อน นะครับเนี่ยมาเย็บกันก่อนเลย เราก็มีเชือกเทียนสีที่ใกล้เคียงกันนะครับสีเทา ใกล้เคียงกันเลย เราก็จะเริ่มเย็บกันตั้งแต่จุดที่เย็บ ยากก่อน พอ พอดึงเชือกออกมาแล้วนะครับเราก็วัดรอบ ครับ ให้พอดีนะหนึ่งรอบเห็นไหมครับ เหลืออากาศไว้นิดนึงนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ ดึงทบมาอีกเท่าตัว นี่นะฮะ ดึงทบไปอีกเท่าตัว มันจะพอดีเลยนะครับ ครับรูดเทียนไข ครับสังเกตว่าสีมันจะ ค่อนข้างกลมกลืนนะครับ เผอิญว่า ผมไปซื้อ เชือกเทียน เจอสีนี้พอดีก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเย็บชิ้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> มาถึง จุด ที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปหนึ่งขั้นตอน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปเย็บตรงนี้ต่อนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เย็บตรงนี้แล้วนะฮะนี่นะครับ นี่ตัดภาพไปเย็บนี่เลยนะครับไปเย็บไปรอบนอกนั้นก็เราอัดกาวตรงนี้จะมีการหยอดกาวนะครับ จุดที่หลุดนะครับ แล้วก็พื้น พื้นที่หลุดนี้ก็มีเย็บเสริมเข้าไปนิดนึงนะครับบริเวณตรงนี้นะครับรอยเย็บจากจุดนี้ อ่าเป็นก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว สายที่หลุดเมื่อกี้นี้ก็เย็บกลับคืนเข้าเข้ารูปเดิมนะครับ ครับ ก็เป็นนั้นว่า จบ สาธิตนะครับ วิธีการเย็บรองเท้านะครับ ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กด ไลค์กดแชร์และกดติดตาม ในช่อง Uncle Poom Channel นะครับ ในคลิปต่อไป ก็จะมีการนำเสนอสาธิตวิธีการ ซ่อมรองเท้าแบบต่างๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ